เขาเป็ดอยู่
เขาดึงโดมโดมอยู่โดมอยู่
วีเขาตาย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 
ลกหลุดลกหลุดลกหลุด
บอลเกิดบอลเกิดผมเข้า
อยู่กลางอยู่กลาง
ไอ้เหี้ยมันได้ก่อน
ผมได้เขียวผมได้เขียว
ทำไม
วีตายวีตาย
ซ้ายว่างซ้ายว่างซ้ายว่าง
แดงอยู่แดงอยู่แดง
พี่นี่ไปตีโลทำไมอ่ะพี่
เดี๋ยว
มาดึงจุงมาดึง
จะตี
อะไรอยู่ซ้ายอะไรอยู่ซ้าย
มันปลดผมหมดแล้วมันปลดผมหมดแล้วเดี๋ยวผมเฟดตัวเองไว้ก่อนไอ้เหี้ยไม่ทันโดนวิ
เอาที่ผมคนที่ผม
จับกูอีก
แล้วบอลสู้เก็บบอลสู้เลยนะ
โอ้
พระหลุดพระหลุด
มาแล้ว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 
เฟดเฟดเฟด
ไม่
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เฟดเดี่ยวก็ได้
เพิ่มไล่แล้ว
เฟดแล้ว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 
ได้ไหมเฟดได้ไหม
เอาผมเฟดเสือไปแล้ว
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะ
มีที่ MVP อีกที่นึง
แบบหนึ่ง
ตีโต้ตีโต้แบบหนึ่ง
โอ้ย
ทำยังไงกับโลกได้บ้างวะ
เดี๋ยวผมจี้โลให้ถ้างั้น
อย่างที่ผมบอกนะฟูบัฟปุ๊บล้มบอลทีเดียวเลยขอแค่ล้มบอลได้
ก็มันล้มไม่ทันอย่างนี้เพราะตัวผมไม่โดนหมดเลย
เราต่อปลดไง
ตัวผมไปหาโลให้ถ้างั้น
พี่น็อตขอปลดตัวเดียวแบบ8 ชิ้นเลย8 ชิ้นเลย
เสือจะพยายามดิให้พี่น็อตไหมหรือว่ายังไง
พี่เติ้ลก็ได้ผมก็ได้
ดิพี่น็อตเอง
เดี๋ยวดิให้เดี๋ยวดิให้
ตัวนี้ก็ได้โดนหนักเหมือนกันนะ
วิมันไม่แรงผมไม่ต้องดิหรอกที่ดูนะวิไม่แรงเลยขอปลดแบบวิเดียวล้มแล้วพี่นิกออกมาจังหวะเดียวล้มบอลแน่นอนขอเป็นล้มบอลชัวร์ไม่ต้องต่อเนื่องขอแค่ล้มบอลได้พอ
โอเค
ผมเคลียร์แท็บแล้วสนายอยู่
เฟดให้อยู่
สนายอยู่หน้าบ้าน
ผมโดนปลดไปแล้วผมโดนปลดไปแล้ว
โอ้ไม่โดนปลดแล้วเนี่ย
เดโวจุงไว้เดโวจุงไว้
โดนเยอะโดนเยอะพี่เติ้ลดึงทีนึง
ไม่ตาย
ดึงทีนึงได้ไหมพี่
เฟดอยู่เขาเฟดอยู่เขาเฟดอยู่
เขาดึงโดมโดมอยู่โดมอยู่
วีเขาตาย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 
ลกหลุดลกหลุดลกหลุด
บอลเกิดบอลเกิดผมเข้า
ไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันได้ก่อน
ผมได้เขียวผมได้เขียว
ทำไม
วีตายวีตาย
ซ้ายว่างซ้ายว่างซ้ายว่าง
แดงอยู่แดงอยู่แดง
พี่นี่ไปตีโลทำไมอ่ะพี่
เดี๋ยว
มาดึงจุงมาดึง
จะตี
อะไรอยู่ซ้ายอะไรอยู่ซ้าย
สไนหลุดแล้วสไนหลุดแล้วผมจี้อยู่ผมจี้อยู่
โดนปลดนะ
จี้ไปเลยเข้า
10 วิบอลกลางเกิด
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ผมตีเฟสแล้วผมตีเฟสให้แล้วผมตีเฟสให้แล้วพี่เติ้ลบอลบอล
กลางบอลกลางเกิดบอลกลางเกิด
พี่เติ้ลพารามันขึ้น
ผมตายผมตาย
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
มันได้
ไอ้เหี้ยมันได้ก่อน
สนายอยู่สี่สนายอยู่สี่
ขอเฮียแป๊บนึง โอ้โหโดนซ้ำ
โดนเพิ่มไล่ผมโดนเพิ่มไล่ผม
จุงตกจุงตกจุงตกลงไปแดง
สนายอยู่บ้านเรานะ
มันไปแดง มันเอาสามบอลมันเอา
ดึงมาแล้ว
ทีนี้พารามัน
แป๊บสนายอยู่บ้านเรา
พลาด
ไอ้พระฆ่าพระมันหน่อย
หลายคู่
โอ้โหหายแล้ววะ
บอลตกหมดบอลตกหมด
เราไปเก็บเขียว
อะไรตาย
ไอ้เขียว
กลาง
สามตัวกลาง
มันสามบอล ต้องตัดละ
ดิพาราอุ้ยดิผิดตัวดิผิดตัว
อะไรตาย damage ตายหมด damage ตายหมด damage ตายหมดพี่นี้ก็ยังไประวังพี่ ไปตีโลอีกแล้วว่ะ
พี่หลุดสอง
ไม่เมื่อกี้เข้าไปตีตัวทับไง
พี่หลุดสามพี่หลุดสี่พี่หลุดสี่
ไปตีพระเนี่ยไปตีพระเนี่ยตอนนี้ตีพระ
แป๊บ
พาราหลุดแล้ว
ตัว
พี่ขัดพาราหน่อยขัดพารากลางหน่อย
ผมตีพาราแล้วตีพาราแล้วตีพาราแล้วตีพาราเลยอ่ะ
ไอ้ผมไอ้เหี้ยผมตายก่อนส่ง
โอ๊ยตายว่ะ
ไปทั้งทีม ผม
เซตใหม่มาเซตใหม่
เขียวเขียวเขียวกำลังไปเก็บเขียว
damage เขาตายหมด
ไปเลย
ล็อกโลแล้ว
พี่เติ้ลไปช่วยเขาเลยปะ
มาแล้ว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 
ไม่ผมไม่น่ามันไม่น่ายุ่งกับผมละตอนนี้
พาราหลุดสองพาราหลุดสอง
โดมให้โดมให้โดมให้
ตีตี
เขาเฟดเขาเฟดเขาเฟด
มาไปแล้ว
ตกหนึ่งตกหนึ่ง
ไปเก็บบอลพี่เติ้ล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเน้นเฟดตัวเองเนี่ย
ล็อกโลอยู่ล็อกโลอยู่
มาแล้ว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 
โดนในนี่นะเหลืองแดงนะพี่เติ้ลระวังเก็บมาย่างสีฟ้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หลุดเตะหลุด
วิตาย
ระวังอุ้มนะเคลลี่ไว้นะเคลลี่ไว้นะระวังอุ้มนะ
ไปรีบ
ตกตกตกเดี๋ยวผมไปเก็บ ไปปวดต่อแล้ว
ห้าวิบอลเกิดห้าวิบอลเกิด
เข้าได้แล้ว
เดี๋ยวผมส่งเองผมส่งเองพี่เติ้ลพี่เติ้ล
โอเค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 
เก็บบอลไม่ได้นะ
เดี๋ยวได้บอลกลางได้บอลกลาง
ไปจี้บอลต่อเลยปะ
เหลืองเหลืองว่างนะเหลืองว่าง
จี้แดงต่อได้ปะ
แล้วทำไมเขาได้วะ
พาหลุดพาหลุด
โดนดิสนะ
ตอนไหนตาย
มาจี้ต่อดิมาจี้จี้โรมอนต่อดิ ดู
พาหลุดแล้วพาหลุดแล้ว
มันพยายามจะอุ้มมันพยายามจะอุ้ม
ไอ้จุงมาชุดใหญ่เลย
แล้วหลุดสามแล้ว
เออเห็นแล้ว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  มันปลดผมหมดแล้วมันปลดผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมเฟดตัวเองไว้ก่อนไอ้เหี้ยไม่ทันโดนวิ
ตก ลงบอลสู้เลยลงบอลสู้เลยจังหวะนี้
ตอนนี้ผม
จะไม่จับกูอีก
ลงบอลสู้เก็บบอลสู้เลยนะ
เก็บสีฟ้าให้
เก็บตกแล้วอีกนิดเดียว
ผมได้ฟ้าผมได้ฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองฟ้า
นี่เขาได้ไป
ไปล้มบอลสู้เลย
รีบัฟแล้วรีบัฟพี่นิกเอาเลยพี่
ทนายตายทนายตายทนาย
ไปล้มบอลสู้ไปล้มบอลสู้เนี่ยอยู่บ้านเราเลย
แม่งอยู่ตรงกลางเนี่ยตัวถือบอล
10 วิ10 วิกลาง
จะเก็บบอลแล้ว
หลุดแล้วพาราหนึ่งพาราหลุดหนึ่ง
โดนจับอยู่โดนจับอยู่
ไม่น้ำตายอยู่ไม่น้ำตายอยู่
เขาเฟด
คัด
หลุดสอง
อยากอยู่ใกล้กัน
ส่งให้แล้วส่งให้ แล้วส่งให้แล้ว
พี่ตาย
เราส่งได้เราส่ง
เก็บบอลเก็บบอลเก็บ
แดงว่างแดงว่างแดงว่าง
ไม่เอาไม่เอาติดอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยใครดึงผมโอ้โห
แป๊บนึง
เก็บไปแล้ว
ตัดเอ้ยที่นี่มัน
ใจเย็นใจเย็น
กดตัวไหนอยู่
ตอนไหนอยู่ตอนไหนอยู่
พาราไปแล้วหมดพาราไปแล้วพาราเศษพาราเศษ
โดน
ไปดีพาราไปดีพารา
เศษหลุดหมดแล้วเศษหลุดหมดแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วมา
ตีอยู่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 
เดี๋ยวผมส่งเองผมส่งเองผมส่งเองผมเฟดตัวเองไว้แล้ว
ตีไปตีไปพี่นิกพี่นิกลงมาตีไป
ใจเย็นดี
rebuff ให้แล้ว rebuff ให้แล้ว
ปล่อยมาแล้ว
โอ้
พระหลุดพระหลุด
มาแล้ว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 
เฟดเฟดเฟด
ไม่
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เฟดเดี่ยวก็ได้
โดนไล่แล้ว
เฟดแล้ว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 
ได้ไหมเฟดได้ไหม
เอาผมเฟดเสือไปแล้ว
ในกลางเลยอ่ะ
โดนไล่อยู่
10 วิ
โดนไล่อยู่
5 วิบอลกลางเกิด
ไล่อยู่
บอลกลางบอลกลาง
หล่นแล้วหล่นแล้ว
กำลังไปเอาบอลกำลังไปเอาบอล
ใครเก็บใครเก็บเสือเก็บนะเสือเก็บนะ
เขียวได้เขียวได้เขียว
ตาย
เก็บบอลกลางหน่อยเก็บบอลกลางหน่อย
เฮ้ยขัดหน่อยขัดหน่อยขัดหน่อย
ขัดกลางหน่อยขัดกลางหน่อยขัดกลางหน่อย
ไม่แค่เขา
มันไม่มีคนไม่มีคน
ตายตายผมตาย
ตายตายตาย
ผมก็ตาย
ปลดอาวุธวิแล้ว
แป๊บนึงผม
ตาย
ได้ได้ได้ฟ้าได้ฟ้า
ล้มบอลต่อมาล้มบอลต่อ
เฮ้ยพี่ตายนะพี่ตายนะ
สไนบนขวาสไนบนขวาสไนบนขวา
พี่เติ้ลพี่เติ้ลเดี๋ยวผมเฟดพี่ขึ้นไปนะ
รู้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมไปเอง
หล่นนะผมหล่นนะผมจะหล่นนะผม
เฟดพี่เติ้ลแล้วเฟดพี่เติ้ลแล้ว
ลายเดียวกันอีก
หล่นหล่นหล่น
เฟดเดียวอยู่พี่
สไนตายสไนตายสไนตาย
เก็บแล้ว
เอาไม่ได้เฮียพี่เติ้ลไม่ได้
เขาได้
มาล้ม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ล้มบอลชนะได้
พาราพาราพาราหลุดแล้วพาราหลุดแล้ว
ล้มบอลล้มบอล
ลาหลุดแล้วบอลเทคอยู่
โอ้โหเสียดายบอลสุดท้าย
บอลสุดท้ายมันวางไอ้นั่นมาพอดีเลย